วิธีปริ้นกระดาษจากหน้าสุดท้ายมาหน้าที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่เปิดเข้ามาดูคลิปนี้ก็คงจะลืมเหมือนกันใช่ไหมครับว่าการปริ้นจากหน้าสุดท้ายมาหน้าหนึ่งมันทำยังไงนะครับ วิธีการปริ้นเนาะสำหรับบางเครื่อง Canon อย่างพวก Canon อย่างเงี้ยมันสามารถตั้งค่าตัวนี้ได้เลยครับว่าให้พิมพ์จากหน้าหลังมาหน้าหน้าไปหลังคุณสมบัติเครื่องพิมพ์หรือไปที่การตั้งค่าเนาะทีนี้โดยเครื่องพื้นฐานทั่วไปทุกยี่ห้อนะครับมันจะเป็น Epson Brother หรือพวกอะไรก็ตามครับ มันสามารถทำแบบนี้ได้ครับอย่างเช่นเอกสารตัวนี้มี แปด หน้าเนาะผมก็แค่พิมพ์จาก แปด มาถึง หนึ่ง หรือ แปด มาถึง สาม แปด มาถึง สี่ อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะออกจากหลังมาหน้านะครับ ก็คือเครื่องโดยส่วนใหญ่ทั่วไปมันทำแบบนี้ได้ครับ และหลายๆคนก็ลืมวิธีนี้เนาะเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับก็เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจไปเรียงหน้าใหม่นะครับ ซึ่งมันก็ประหยัดเวลาได้เยอะเวลาเราพิมพ์งานได้เยอะนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ มีมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน คลิปถัดไปนะครับ มีอะไรก็สอบถามมาได้ครับ สวัสดีครับ